มาเป มาทายคำที่มีสระอีหนึ่งพยางค์นะจ๊ะ มาจ้า
มาจ้ะเซิร์ฟเซิร์ฟเซิ
สี่โอ้
ร์ฟ โอเค
โหโห
ผีค่ะ มีไหมผี
มีค่ะสะกดค่ะ
ว้ายตำ
สะกดค่ะ
เอาพอพึ่งชะเลยอีไหมค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มาสิว่าหอยหีบชะเลยอีฉันเออของข่อยสีเขียวไปตำ
ผีละตี
เออ
พออีพีโอ้พี่ไม่เอกพี่มีไหมคะ พี่ค่ะ
มีค่ะพี่
โอ้
ค่ะ
พี่ขา
พี่ขาพี่ขามาคะมาขาเร็ว <laughs> มาตึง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 
โอ้ ตั้ม เออพี่เหรอเตี๋ย
จ้า
เออขี่มีไหมคะ ขี่ม้านะคะ
มีค่ะ มีค่
โอ้
โอ
ะ
ตำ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 เออ
้ ขี่แล้วใช่ไหมเธอขี่แล้วฉันจะ
ตำ คอยขี่แล้ว เจ้าสิเอาหยัง
เออ ฮีนี่เลยค่ะฮ
สะกีดค่ะ
สะกดฮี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 หอยฮีฮีไม่ทอฮีค่ะ
ไม่มีค่ะโอ้เขาขี่บ้ากับสิ
ฮีฮีกับกับไม่มี
น่ากลัว
บ้าน้ำเขามาดิ
อืมฮีกับกับ
มา อ่ะหนีกลับกลับโอ้ตายแล้ว
ค่ะ
โอ้ยพออีแม่เอ้ย เออจีบมีไหมคะ
ฮะ
จีบจีบจอจานสระอี บอกไว้ไหมจีบ
ไม่มีตัว
เอา
โอ้
สะกดค่ะ
ขอยบ่มีตัวสักกดโอ้
เออ จีมีไหมคะ จออีกีไม่เอกจีค่ะ จีจี
จี้เขา
จีข้าวก็ได้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจี
อ่าชีมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
กออีกีมีไหมคะ จีค่ะ
เอาอีกแล้ว
กีไม่มีค่ะคำว่ากีไม่มีความหมายนะคะเยเลียน
อ่า อ๋อจีไม่มีความหมาย
ลองลองหาคำที่มีความหมายนะคะ
ความหมาย
ดีค่ะ
มีจ้าดี
โอ้ ตึง ตึง
ดีแล้วเหรอ
อืม
ชี้ค่ะ ชออีคีไม่โทรชี้เลยค่ะ
ชี้ยังไงคะ
ชี้อย่างนี้ นี้เลยค่ะ
มีค่ะ
จ้า
อุ๊ย
อย่าไปจิ้ม
แล้วแต่สิเป็นไป
ตึง
สีเพิ่น
เด้
ตึง
เด้
อีพอ
อ
ตึงตึงตึง
อีแม่เอ้ย อืมอีหยังอีกก็ไปจำบ่ได้แล้วบานนี่เอ่อสีค่ะ
สีมีจ้าสะกดค่ะ
เอ้ ยตั้ม
สอ
ซออีสีค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออตั้ม
สีแล้วเหรอคะสออีสี สีไม่เอกสี
มีค่ะ
โอ้สีมี
สีมีใช่ไหมคะ
ค่ะ
สีมีใช่ไหมซออีสีไม่โทรได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
สีสีสี อย่าว่า ว่าพอได้ครับเนี่ย
เอายันเอาเจ้า
เออ สีแล้วก็ อ่า นี้มีไหมคะ นออีนีไม่โทรนี้ค่ะ
ไม่มีจ้า
เออปีมีค่ะปีปีค่ะปออีปี
ปออีปีไม่มีจ้ะ
อืม
ปีมีไหมคะปออีปีไม่เอกปีค่ะ
ไม่มีจ้า คือไปรับกันดีนะ
แม่น เออ นี่ค่ะ นี่ นี่สินนะคะมีไงคะ
สะกดค่ะ
หอยเหีบนอหนูสไลเอ ไม่โท
ไม่มีจ้า
นี่เหรอ
เออ
นี่ โอ้
ฮะ
โอ้
เอียงก่อน
ให้ว่าแล้ว
พูดอย่างนี้
เจ้าสิเอาหยัง
เออบ่เอาดอกนี้นี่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 
เอาหยังบัด
ไม่ยายเรียนนี่หมายความว่าอะไรคะเมื่อกี้ยายเรียนต้องพูดให้ชัด
เมื่อกี้ว่าจะว่า นออีนี่นี่ไม่โทรนี่นี่นี่
ยายเรียนทายมาสองครั้งแล้วไม่มีจ้ะ
อันนี้นี่นี่โอ้ยมันบ่มีนี้อะ
ไม่มีใช่ไหมหนีมีไหมคะ
จ้ะ หนีมีจ้าสะกดค่ะ
โอ้ ยหนีไปเลย หอหีบเนาะหนูจะได้อีกค่ะ
มีจ้า
หน
โอ้ยี หนี
หมออีหมีหมีมีไหมคะหมี
มีค่ะมี
โอ้
หมีหมีเออ
เออ
อ่าหมีแพน้ด้าอ่า
โอ
หมาแพน
แพนด้า
หมาแพนดี้อ่ะหมีแพนด้าหมีเหรอตี
นี่ มีแล้ว
หมีเออหมีขี้มีไหมคะ
มีค่ะ
ปวดขี้ไหมคะ
มีค่ะ
โอ
ว้าย้ เอ๊ะ
ขี้มี
ตั้มอืม
ขี้แล้ว ขี่มีไหมคะขี่ค่ะ
ฉี่คืออะไรคะ
โอ้ยขี่ปวดขี่จ้าปวดเยี่ยวขี่ค่ะ
ว่าจะมันอยากใกล้กันกับ
มีค่ะ
เอ้ยขี่กับมีขี่
ข่อยเนาะโอ้ ย
มีค่ะชอชอชิงนะคะ
ขี่ขี่ขี่ จ้า
อ่า เฮ้บ
ขี่จ้าขี่ตึงตึง
ฉี่แล้ว
เพิ่นอยากเข้าห้องน้ำก็อยากเข้าห้องน้ำนะเพิ่น
จ้า แม่นปวดแต่โดนอดเอาซื่อๆเด้น่ะ
อย่าตดออกมาหนีนะหวีค่ะ
มีค่ะ
โอ้ ว
โอ้
โอ้
หวีติเธอ
ใช้อยู่ทุกวัน
หวีเหรอ
ตึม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 ตาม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 
สีโอ้โอ้ลืม
สีไปแล้วจ้า
จ้าลืมข่าว เธอไป
ตึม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 หนีบนี่บ่คะหนีบ
ไม่มีตัวสะกดมันมีตัว
โอ้
หนีบสิ
สะก ด
มีมีไหมคะ เส้นหมี่นะคะ
มี มีค่
โอ้
โอ
ะ
้ ตึงตึง
โอ้ สองต่อหนึ่งมาค่ะ
ค่ะ
เออเอออีหยังน้อบานนี่ขี่
หืม
ขี่
คี
ข้อควายสระอี
ไม่มีจ้า
หอ
หัวหยังหัวหยังยา
หออีโอ้ว่าบ่ได้ติค่ะ
เอาตัวอื่น โอ้ย
เออ
มันโนมีดอกจังสัน
จ้า อาคีมีไหมคะ คออีค
เอา
ี
ยายเปีย
เดี๋ยว
ยายแปะว่าไว้ว่าขาดอายายแปะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ค่ะ
ตึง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 
ตะลึงตึงตึง
วีคัดวีอะค่ะวี
ไม่มีจ้ะ
ตีมีไหมคะตออีตี
มีค่ะ
อ้ายตึงตึงอะตึงตึงอะตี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 
โอ้ ได้เส ย หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะคะ
ตีใช่ไหมเมื่อกี้นี่
จ้ะ ตี ลงโทษตีตี
ตี
จ้ะ
อันนั้นก็ไปแล้ว
จ้า
อันนั้นก็ว่าบ่ได้
ว่าบ่ได้อันนั้นสำคัญที่สุด
โอ๊ย
อ่ะอ่ะอ่ะสอนอ่ะว่าบ่ได้เด้
มีไปแล้วใช่ไหมคะมี
มีมีค่ะ
ว้า ยตั้ม
อันสุดท้ายเลย
มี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 ฮะอ่าอ่าตาม
เออตึง
ยายแปรได้
ตาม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 
ตามไปตาม
อีกแล้วจ้
ตาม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 
ไปตามไปไป
า
ตามตามตาม
ไปไป
ตาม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 
ตาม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 
ตึง
ตาม
ตามตาม
มา เรามารุ้นรางวัลกันเลย
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อกางเกงหลุดเออหลุดหลุด
เฮ้ย มันยังบานนี่ เริ่มหัวเจ็บเริ่มหัวเจ็
หลุดเตรบไปจ้า
บโอ้ยไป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 
มา
ตามตามตาม
เดาเดาเดา
มาแล้วมามา
ตามตาม
เดาเดา
มามา
ตามตาม
โอเดา
มามาแล้ว
ตามตาม
เดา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 
มามาพันมัน
ตามตาม
เดา
พันมาพันพันมาพันพันพัน
ตาม
ห้าสิบบาทจ้า วันนี้ไม่หมานเลยนะ
โอ้ยนอเธอ วันนี้เราไม่หมานเลย
ยายเลียน
จ๋า
มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะ
โอ้ย
มาค่ะ
ไปมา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 ได้ได้บ่ข่อยสีได้บ่เจ้าว่าข่อยสีได้บ่สีได้อยู่สีได้อยู่ได้ร้อยหนึ่งอยู่ <laughs> ได้อยู่ ไป
ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ
มีสิทธิ์อยู่เด้อเธอ
ยายแปรค่ะ
จ้ารอบนี้เธอสีได้อยู่เด้อ
ดึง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 
ได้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 เต่าเต่าได้ได้ได้เต่าเต่าเราได้ได้แต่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 เต่าได้ได้แต่แต่เต่า